ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมชุนหัวเอยแช่น้ำทะเลเอยเอา
มาอีกแล้ว
รอบที่แล้ว
ครับ
เราทำชุนหัวถือว่าให้หายคิดถึงเอ้าไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้เราจะกลับมาแช่น้ำทะเลให้หายคิดถึงอีกรอบนึงแล้วก็จะถือว่าเป็นการทรีบิว
ครับ อืม ครับ
EP แรก
เฮ้ย ไม่ได้แช่มา ผมว่าเกือบปี
โอ้ยเลยสิเทปสุดท้ายที่เรามาน่าจะเป็นที่เอาเชฟมา
เออ ใช่
เชฟคนสุดท้ายที่มาน่าจะเป็น
เชฟจารึก
เชฟจารึกเอาให้หายคิดถึงเลย
ไก่
EP แรกนะครับผมเราทำไก่แช่น้ำทะเลกัน
ครับ
นะครับผมวันนี้เรานำไก่จากโลตัสมา
โลตัสนะ
นะครับผม
เฮ้ย มีน่องอีกถุงนะ เป็นน่องติดสะโพกใหญ่หน่อย อันนี้อยากกินส่วนตัว
อันนี้เป็นน่องติดสะโพกเลย
ใหญ่
อยากกินส่วนตัวทำไมไม่กินละกัน <laughs> อยากมากินอะไรตรงนี้
อีกส่วนหนึ่งคือปีกเล็ก
ตรงนี้ไว้ทำ buffalo wing
ครับ Buffalo Wing เพิ่งดูมาเมื่อกี้พี่ชาคิดบอกมา
นะครับ ผม เพิ่ง
Buffalo Wing
พี่จักกี้กับพี่เดย์ <laughs> ปีกไก่เล็ก
<laughs> ปีกเล็ก
นะครับ
แล้วผมแถมให้อีกอย่างหนึ่ง
แล้ว วันนี้ผมบอกเลยว่าจะเป็นการ collab
ครับ
ระหว่างสายพันธุ์ปศุสัตว์นี่ครับซี่โครงไก่ยาวหน่อยแล้วเราไม่ตัดเลยเรา
ซี่โครงหมู <laughs> มึงหล่อแล้วมึงหล่อแล้ว
มึงหลอนแล้วไอ้หนองมึงหลอนแล้ว
มึงหล่อแล้วมึงหล่อแล้ว
มึงหลอนแล้วซี่โครงหมู
อันนี้ซี่โครงหมูที่แม่ชอบเอาไปต้มผักกาดดอง
ใช่คืออันนี้เลยที่ขาดไม่ได้ครับจะเป็นเชือกต่างๆนะครับ
เป๊ะ ครับ ต้องเตรียมไว้
แล้วก็
ผมวันนี้ผมรอบคอบแล้วหมาเล่นผมไม่ได้
ตะกร้า วันนี้เราจะมาดูว่าไอหมาเหี้ยที่ไหนจะมากินของเราอีกหรือเปล่านะครับผม
แน่นอน
<laughs> โอ้แม่งเหี้ยธรรมชาตินี่แม่งสุดยอดจริงเราเริ่มเลยไหมคุณ
ครับ เอาได้ผมเตรียมมาอย่างนี้คุณแกะนั้นก่อนว่าเอาไว้คุมนี่ไงเดี๋ยวเราเอานี่ลงเดี๋ยวเราเกี่ยวเลยที่แรก
โอเค ละ อ๋อเกี่ยว
ผมจะหาเชือกฟางมันเสียเวลา
อ๋อเกี่ยวอย่างนี้เลย
เกี่ยวล็อกเลย
กันศัตรูพืช
ครับ
นะครับผมโอเคอันนี้มานะหนึ่งนะ
มาละ แกะถุงปุ๊บคนแกะนอกรถเพราะว่าเดี๋ยวอันตรายขี้เกียจล้าง
เราเทไปเลยนะ
เทเลยเทเลยเทเลย
เทเลยนะ
วางพื้นไม่ได้เดี๋ยวเขาด่านะสกปรกนะ
คือสิ่งนี้เนี่ยที่เราทำกันเนี่ยมันมีเชฟ
เชฟออฟ
ออฟเขาได้ concern
ครับ
หรือว่าการันตีให้เราแล้วว่าวิธีนี้เป็นการหมักเนื้อหรือหมูหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าการ brine
Brine อันนี้เขาเรียก wet brine
wet brine
brine เปียก
brine เปียกนะครับ
เฮ้ยวิธีการนี้
เหมือนเบาหวานเปียกเลย
เบาหวานเปียกนี่อาจจะต้องตัดขาถ้าว่า brine เปียกเนี่ยพอกินได้
เขาบอกว่านี่เป็นพิธีการโบราณมาก
4,000 ปีได้นะเฮ้ย 4,000 นะเขาบอกกู
ๆเชฟออฟบอกตัวเลขมาป่ะ
เดี๋ยวไปย้อนดูได้
แต่ไปมัน
แต่มีเป็นพันปี
เขาบอกว่าก่อนที่เราจะค้นพบวิธีต่างๆเนี่ย ชาวยุโรปชาวโรมันชาวต่างชาติใช้วิธีนี้มาก่อน
ทุกคนชาวจีนก็ใช้
ชาวจีนก็ใช้
พวกไอ้แฮมยูนาอะไรก็หมัก
ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นมันปีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับ
เป็นพันปีเหมือนกัน ออกมาแป๊บเดียวเขียวๆไว้
ยัง
กระดูกเล่นงี้เลยนะ
นี่เราเล่นอย่างนี้เลยครับ
เฮ้ยหึงเลยว่ะแป๊บเดียวเอง
เฮ้ยยัง
ยังนะ ซอสเกาหลี
ซอส
โจจูจัง
เผ็ดเกาหลีจดจูจง เฮ้ยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคุณถือสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมต้องเอาอุปกรณ์เพิ่ม
ได้
เอานี้ไป
วันนี้มีอะไรฮะ
เดี๋ยวกันนี่หน่อยเอาเชือกไว้กันไว้ก่อน
อ๋อได้
แล้วเดี๋ยวต้องเอาหินถ่วงนี่
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันลอยเอาทุ่นไว้หน่อยเดี๋ยวเผื่อน้ำมันขึ้นแล้วเราหาไม่เจองานใหญ่นะ
เฮ้ยถ้าเจอทุ่นเก็บไว้ให้พี่กิตเลย <laughs> เอาแล้วครับตอนนี้น้ำลงด้วยอันนี้น้ำลงไหมเนี่ยพี่
กำลังขึ้นนี่ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาทุ่น
ตรงไหนตรงไหน
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยโจเฉาโจเฉา
ตกใจหมดเลย
ไม่มี ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นึกว่ามีอะไร
ไอ้เหี้ยขี้ตกใจง่ายนะมึง
ไอ้เหี้ยแล้วหันหลังอยู่ด้วย
โอ้โหดูดิมนุษย์ป่ามนุษย์ป่า อ๋อ
น้ำหนักนี้ไม่น่าลอยนะ พูดถึงว่า
แต่นี่ก็หนักแล้วแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าธรรมชาติเขารังสรรค์ได้หมดนะ
พาไปได้หมด ผมใส่ไปก้อนเดียวนะ
ได้ครับได้ครับ
ก้อนเดียวเพราะมันไม่เปิดอยู่แล้วล่ะ
ได้ครับแล้วก็เชฟโน้ตเนี่ยเขาบอกมาว่าพยายามให้มันอยู่ในที่ที่น้ำมันไหลวน
เพื่อ มันจะไม่เน่า
ใช่ครับไม่งั้นเนี่ยน้ำ
มันจะได้ถ่ายเทนะ
ใช่น้ำมันไม่ถ่ายเทแล้วเราเนี่ยจะซวย
ผมไม่ได้กันอะไรนอกจากหมานะอย่างเดียวเลยฮะชัวร์อย่างนี้ชัวร์ไม่มีหาย
ครับผม โอ้โหอย่างนี้ใช่เลยนะ
ผมว่าล่องตรงนี้ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวย
เราจะโยนหรือเราจะวางดีๆฮะ
ระวังนะ ฮะ
แต่ผมอยากเขย่าน้ำสักนิดนึงไหม
ลองไหมเอาไหม เฮ้ยดีดีดี
จมป่ะหุยเป๊ะเลย
อย่างนี้ดี
แหมเดี๋ยว
โอเคไหมอย่างนี้โอเคไหม
โอเคอะผมกลัวอะไรอย่างป่ะปีกเล็กลอยออกตรงนี้นะ
บาวีมาบาวี บาวี
ขอนไม้
ขอไม้กับขี้
เรืออยู่ไหน เรืออยู่นู่น
นึกว่าขอไม้กับขี้เปรียบกับพี่เป็นโกสไรเดอร์วางทับไว้โอเคครับ
เปรียบกับพี่เป็นโกสไรเดอร์
ขี่ chopper ชนเสาไฟฟ้ามาอีก
อันนี้ได้นะ
ได้ครับได้ครับอันนี้
โอ้ยขนาดหนักหนักขนาดนี้ยังไปนะเนี่ย
เห็นป่ะผมบอกแล้วธรรมชาติแม่งไม่ธรรมดา
แล้วเราจะใช้หินล็อกตะกร้าไปเลย
ได้เลยครับคุณอู่ธนาธร
ครับ ไปเหมือนตอนไหนนะ
ผมว่านี้จบผมว่านี้จบ
แล้วให้เขากระแทกไปกระแทกมา
เราแช่เอาไว้แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา
3 โมงบ่าย 3
บ่ายสาม
ครับ
เราทิ้งเอาไว้ตรงนี้เป็นเวลา1 ชั่วโมงไหม
1 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
1 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยาที่ถูกต้องของมัน
ครับ
จริงๆ1 ชั่วโมงเนี่ยกำลังยังน้อยไปด้วย เพราะว่าเราต้องการสัก 3-5 ชั่วโมง
ครับ
นี่คุณดูเด็เห็นป่ะผมบอกแล้ว
เห็นนะจะไปแกเนี่ยจะไปแก
มันไปอีกแล้วเนี่ยเราลุ้นอย่างนี้เลยนะ
เอาลุ้นอย่างนี้เลย
ลุ้นอย่างนี้เลยไป
ไป
นะครับขอภาวนาอย่าให้หมามาแดกของเรานะครับ
ครับ
ไปไป
โอ้ยหมาไม่ลงมาหรอกน้ำแรงขนาดนี้
ไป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  เฮียจะเข้ามาดูไก่ไอสัตว์ไอสองตัวนี้เลยที่แดกไก่เรารอบนั้นน่ะไอเฮียยังไงดีวะต้องลองไปดูว่าแหละ
ใช่ เดี๋ยวขอเช็คหน้ามันหน่อยดิ แม่เปียกๆไว้เปียกๆน้ำไว้
ลองดูดิเดี๋ยวเราลองไปดูครับว่าไก่เรายังเหลือรอดอยู่หรือเปล่านะครับไป
ยัง น้ำกำลังมา
แล้วจะเอาไก่ยังไงล่ะครับ
เห็นนะมีลูกโป่งปุ๊บใช้ได้
อุ้ย โอ้โหของคุณแม่งโหดว่ะ
มันโอ้โหผมลูกทะเล
นี่
ไม่งั้นคุณหาไม่เจอนะคุณหาไม่เจอนะ
ไก่เราอยู่นู่นครับตอนนี้
ครับ
เราแช่มาแล้วเป็นจำนวน1 ชั่วโมงครึ่ง
ผมขอเช็คเวลาชัวร์นะเกือบ2เลยนะ
เกือบเลยฮะ
ไก่อยู่หรือเปล่า
เคี่ยน้ำใสเลยนะแป๊บเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่
โหผมว่ารอบนี้สุดผมบอกเลยว่าทำถึง
ทำถึงเฮ้ยอย่างนี้หมากินไม่ได้หรอกแม่งจมเงิน
โอ้โหเดี๋ยวว่าแต่หมาเลยกูยังเดินเกือบลงไม่ถึงไอ้เหี้ย
ดูดิไอ้ที่แม่งลึกหัวเข่าอ่ะ
ดูดิพี่ ดูดิ
ดึงไอ้ตุ้มเลยดึงตุ้มเลย
ไอ้เหี้ยน้ำขึ้นเยอะสัตว์อะ
ใช่
ดูดิไอ้เหี้ย แหกเป็นตะกร้อเลยเล่นตะกร้อแล้วอะ ผลประกอบการวันนี้เป็นไงครับ ลากมาตรงนี้ครับลากมาตรงนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยปีกเล็กหายป่ะ แม่งเหมือนหายไปหลายอันป่ะ
ปีกเล็กเหลือ5 6 6 ปีกพี่
เฮ้ยอยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบ
อยู่ครบย่ะ
ล้างอีกนิดนึงเพื่อความสะอาด
ไม่ต้องแล้ว <laughs> เราได้ไก่มาหมดแล้วครับเอาอุปกรณ์ครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำตรงนี้พี่นะ
ดีกว่า
โอ้โหทุลักทุเลมากครับ
วันนี้ของ ผมบอกแล้วผมทำถึงรอบนี้ทำถึง
แต่ละรอบที่มาแช่น้ำทะเลเนี่ยสภาพมันก็
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้
เฮ้ยแต่ฉากนี้ตรงนี้เราพาแบงกิมาต้มไก่นั่นนะไอไก่ทอดแบงกิอ่ะ
ไอไก่10 ล้านวิวอะ
ใช่
นี่ฮะตอนนี้เราตั้งกล้องอยู่ครับเดี๋ยวผมจะขอล้างก่อนนะ
น้ำอยู่นู่น
ขอล้างทั้งหมดก่อน
เพราะน้ำมันไม่ต้องใช้เวลาไงก็ต้องเอาเลยเฮ้ยสุขภาพแล้วเนี่ยน้ำมันมะพร้าวนะเนี่ย
ใช่ น้ำมันมะพร้าวครับเราใช้น้ำมันมะพร้าวเท่านั้นนะครับอันนี้คือกระดูกเส้นนะครับที่เราใส่กันไปวันนี้ที่เราอยากลองเนี่ยผมอยากรู้ว่าถ้ามันไปอยู่ในน้ำทะเลเนี่ยนะ
เฮ้ยแต่ มันนิ่มป่ะจับแล้วนิ่มมือไหม
นิ่มเลยพี่จับมันนิ่มมือเลยยิ่งกว่าโจเฉาอีกนะนี่นะ
เจ้าเฉา
<laughs> เราเอาพวกแบบว่าเศษไม้อะไรที่มันลงไปครับพี่ อันนี้เอาออกหน่อยนะครับ
เศษไม้เศษ ดินอะไรพวกนั้นนะ
ชวกกระซวกกระซวก
จันทหวันกระซวก
กระซวกไอ้เหี้ยแต่การันตีว่าแม่งนิ่มจริงว่ะพี่
มันยุ่ยๆใช่ป่ะ
ใช่แต่บอกก่อนนะครับไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆทำ
ทำตามนะ
กินเองนะครับที่บ้านนะครับ ที่บ้านไม่มีอยู่แล้วพี่ <laughs> น้ำอะไรอ่ะ
ถึงเมกูก็ไม่ทำ
ถึงมีก็ไม่มีใครทำหรอกแม่ก็ด่าไปหา อันนี้ถือว่าเป็นสูตร collab ใหม่นะกับซัมยังนะฮะสอมมีสปอนเซอร์
<laughs>
<laughs> เป็นสูตรพิเศษนะครับ Hot Chicken Flavor
อันนี้เพิ่มเผ็ดไหมเพิ่มเผ็ดไหมอย่างงี้
น่าจะเป็นสูตรเดียวกับที่เขาใส่ใน
มาม่า
มาม่าครับ โอ้โหใช่เลยและอร่อยด้วยถ้าอย่างนี้นะ
ไปลดเลย
ทีนี้แหละกูเป็นเรื่องแน่ <laughs> ว่าแม่งต้องคุกไง
หุ้ยโหกลิ่นมาม่าเลยนี่หว่า
ใช่ เพราะอย่างเงี้ยสมมติถ้าไอ้นี่ไปเนี่ยซวยเลยเนี่ยเผลอขยี้ตาหรืออะไรเข้าไปเนี่ย
เผลอไปเรียบร้อยเลย
ใช่ฮะใช่ฮะเดี๋ยวเพื่อความ
หอมสักนิดนึงเพิ่ม
หอม ขออีกหน่อยฮะเดี๋ยวขออีกหน่อย
ปริมาณนิดนึง
ดูความแดงของมันดิ
เดี๋ยวมีอีกสูตรหนึ่งผมซื้อนี่มาด้วยว่ะเถ้าแก่น้อยคลุกใส่ไหมมันจะไหม้ป่าวะ
ไม่ พี่ต้องคลุก
เอาไว้กินแก้มดีกว่า
ใช่หรือไม่ก็ตอนเสร็จไว้พี่
เอาไว้กินแก้ม
ตอนนี้ผสมแป้งไปแล้ว ต้องลองเทสสักหนึ่งอันครับหรือว่าจริงๆแป้งมันต้องเหลวหรือมันต้องข้นวะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ก็น่าประมาณนี้เหรอวะ
ประมาณนี้ฮะลองดูดิพี่
อุ้ย
โอ้ยเดือดเดือดเดือด
เฮีย
ไอ้เหี้ยไม่เห็นเหี้ยเลยเลย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไหม้เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เบาไฟหน่อย
ใช่พี่ต้องเบาไฟเลยอะ เบาเยอะๆเลยอะ ไหม้เลย
สงสัยไม่ต้องใส่แป้งว่ะ
โอเค วางก่อน เราไม่ใส่แป้งกันหนึ่งดิอันนี้ปิดเตายังพี่
เบาไฟไว้
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย เพราะตอนนี้เราปล่อยให้ไอ้นี่มัน
เดี๋ยวมันแรงไป
น้ำมันมันแรงมากไง
เฮ้ยแม่งก็แรงไปเว้ย ต้องปิดเลยว่ะ
ต้องปิดเลยเว้ยต้องปิดเลยตอนนี้ครับเกิดปัญหาครับเราโง่นิดหน่อยครับ
ใส่ซอสไปเลย
ใช่ครับใส่ซอสไปเลยแล้วซอสมันไหม้นะครับเวลาเจอน้ำมันโหไม่รู้นะฮะลองไม่ชุบอันหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้
ดูว่ามันจะไหม้ไหม
มันมีน้ำอยู่ผมกลัวมันฟุ่ม
มันฟุ่มแน่ตอนนี้ นิดเดียว
ไม่ไหม้
โอ้ยไม่ไหม้ครับ
อันนี้สวยเลย
แสดงว่าไหม้ซอสแล้วขออีกอันหนึ่ง
ได้
ล้างน้ำ
แล้วล้าง
แล้วก็ชุบแป้ง
โอเคน้ำมันแม่งแรงเว้ยน้ำมันแม่งแบบไม่หนาแน่นเท่าพวกน้ำมันพืชป่าวะ
ใช่ผมว่าแม่งใช่
แม่งไหม้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเฮียผมลงเลยนะ
ลงเลยลงเลยลงเลย ลองปิดไหมปิดแก๊ส
นี่ปิดแล้ว
นี่ปิดแล้วเหรอ
ใช่
นี่ขนาดปิดมาแป๊บนึงแล้วนะฮะ
เฮ้ยจริงๆแม่งสุกเลยนะเนี่ย
เฮ้ยสุกเลยลงไปสุกเลย
ใช่ เฮ้ยนี่ชุบแป้งดูดี
เฮ้ยเฮียชุบแป้งดีอยู่ชุบแป้งดีอยู่ เอาละเฮ้ยผมว่าแม่งสุกเลยว่ะพี่
เอาแล้ว นี่ไง
เนี่ยสุกเลย
แต่เนื้อแม่งขาวเลยอะ
ใช่
นี่ไง
เนี่ยสุกหมดเลยฮะเนี่ย
นานไม่ได้ ใช่ใช่ใช่ แต่เนี่ยเหลืองทองโอ้โหอย่างนี้นะ
เนี่ยใช่เลย เนี่ยใช่อันเนี้ยใช่
เฮ้ย สุก
ใช่ป่ะ
แต่เหลืออีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงยัง
อีกนิดนึงสวย
เพราะตอนนี้อุณหภูมิเริ่มปกติแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เราปิดหม้อมาแป๊บนะ
แสดงว่ามันไอ้นี่ไปมันร้อนไปเกือบไปแล้วเมื่อกี้
เกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบทิ้งทั้งหม้อแล้ว
เกือบทิ้งทั้งหม้อนะฮะ
เฮ้ยแต่ซอสนี่ไม่ได้ว่ะ
ผมกำลังคิดว่าอะไรป่ะจริงๆอะซอสอาจจะได้เว้ยแต่รอน้ำมันเบา
อ่านะเดี๋ยวงั้นต้องลองอีก
slow cook มัน
ชุบแป้งหั่นสามสวยเลยอ่ะ
อันเนี้ยใช่ อันเนี้ยสวยเลยลงเนี่ยอันเนี้ย
อันใหญ่เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วชุบแป้งเลย
ได้
ผมอยากรู้ว่าจริงๆอะสมมุติว่าถ้า มันโดนอุณหภูมิที่ถูกต้องอะมันจะไหม้ขนาดนั้นไหม
อืม อย่างนี้ไม่มีพลาดนะ
อย่างนี้ไม่พลาดเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเบาแล้วผมว่าพลาดยากแล้ว โหพี่สวยเลย
มือมันเลย
เนี่ยสวยเลยทอดด้วยความ slow cook มากเลยเว้ย
แบบ slow มาก
เห็นป่ะ
อันนี้ก็สวยที่หั่นสามขยักอ่ะ
ดูดิ แล้วไปเรื่อยๆป่ะอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่เกือบไม่รอด
ซอสไม่ไหม้ด้วย
ลองชิมเลยไหมลองชิมเลยไหม
เอาละฮะลองชิมเลยให้พี่ลองชิมเลย
อันนี้ก็ได้
อันไหนก่อนก็ได้
ที่มันไม่ไหม้แรกๆอ่ะ
ได้ เฮ้ยตรวจสอบก่อนว่าสุกหรือเปล่านะตรวจสอบก่อนนะ
ถึงข้างในครับไม่มีแดง
เดี๋ยวผมขอสู้ก่อนเอาให้ชัวร์
ดูดิ
แป๊บนึงถือเฉยนะถือเฉย โอเคไม่มีนะไม่มีแดงนะ
นี่ครับไม่มีแดง
โอเค ลองดูก่อน ดีเลยอะ
โอ้โหโคตรเจ็บเลยอาจารย์
เฉียบเลยอะ
เฉพาะชิ้นนี้เลยนะ โอ้โห
เนียนเลยอะเฮ้ยขอ
โคตรเนียน
หน่อย
ฮะ
เฮ้ยผมขอลองอันนี้เดี๋ยววะ นี่นะขาวโพลนนะขาวโพลนนะเรียบร้อยนะ
อ่า
ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะอันตรายเดี๋ยวมึงจอดรถแล้วไอ้เหี้ย
หอมแบบไม่น่าเชื่อนะ
เนื้อไก่อร่อยสัตว์
ผมบอกเลยว่าหอมแบบไม่น่าเชื่อ
โคตรดี
<laughs> ดีจริง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหาว่าโม้
พี่กินอันนี้
เฮ้ยอันนี้ดี
อันนี้แบบไม่ชุบนะอันนี้แบบไม่ชุบนะไม่ชุบนะ ไอ้เหี้ยเนื้อไก่เหมือนแบบ
โหเฉียบจัดเลยอะ
โหนี่แม่งพระเจ้าปรุงเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงลองดิ เนื้อไก่พระเจ้าปรุงอ่ะไอ้เหี้ยเนื้อไก่อร่อยสัตว์
มันคือเพียวแบบ
เฮ้ยเพื่อนๆแม่งอร่อยจริงเว้ย
เฮ้ย ที่อร่อย
เมื่อกี้เราพลาดตรงที่ปล่อยให้น้ำมันน่ะ
มันแรงไป
มันแรงไปเว้ย
ก็ยังใช่อยู่
ใช่ใช่
ถูกทางอยู่อันนี้ถูกทาง
ใช่ใช่
คุณนี่นิดนึงตัดกระดูกอ่อนมาสัก 2-3 ข้อแล้วลองเทสเลย
ได้
นั่นแหละ
สองสามข้อนี้เลยนะ
ใช่
เดี๋ยวลงแค่นี้เลย
เคี่ยมีความรู้สึกว่าหมูแม่งน่าจะอร่อยเลย
แล้วดูสีมันเห็นป่ะ
ใช่สีสวยอยู่
สีสวยมาก เฉียบเลย
เนอะ
เฉียบเลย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 สวยสีใช่สัตว์
เนี่ยอย่างเงี้ยสวยเลย กระดูกเป็นไงกระดูก โอ้โห
ขั้นตอนที่สำคัญมากๆโอ้โหเห็นป่ะพอไฟแม่งใช่อย่างใช่อ่ะ
อันนี้ยังใช่
ใช่แล้วใช่แล้วพี่ใช่แล้วจอร์ดอันนี้ใช่แล้ว
สะโพกใช่ละ
โอ้โห สะโพกใช่หันหลังหันหลังหน่อยหันหลังหน่อย นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มาเนี่ยอันเนี้ยใช่แล้วไปเลย
สีใช่
โอ้โห เป๊ะครับรูปนี้
นี่ฮะนี่ฮะ
ชัวร์ อันนี้ของชัวร์ละ
อ่ะ
กระดูกหมู ที่เราเฝ้าสงสัยกันพี่ ว่าเนื้อของมันจะเป็นไง แต่ตอนนี้แม่งร้อนมาก หมูไม่ได้หมักเลยเหมือนกันแช่น้ำทะเลอย่างเดียว
แช่น้ำเลย
ลองดู อร่อยพี่อีก
เหรอ คุณนึกว่าเห็นแบบสัญญาณแบบนั้นนึกว่าไก่แม่งมากว่า
ดี ดีเลยแต่ไก่มากกว่า ไก่อร่อยกว่าพี่
เฮ้ยแต่มีรสชาติ
แต่มีรสชาติใช่เค็มเหมือนกันอันนี้ปีกไก่ที่ ไม่ชุบ
อืม
ถูกป่ะแต่ว่ามีซอสหอยซอสเผ็ด
อืม ใช่เคลือบซอสเผ็ดเลย
ลองดู โหใช่อันนี้ใช่มาก ใช่มาก
อันจริงหมูเพลินนะ
ๆใช่มากๆสะโพก อันนี้คือส่วนของสะโพกนะลองดูนะ
อืม
โอ้ยร้อน
แม่งร้อนไปหมดเลย
ร้อนมาก
อืม
แสดงว่าน้ำมันมะพร้าวแม่งร้อนมากเลยนะเนี่ย
ร้อนจืดเลยอ่ะ
เรียกไก่แม่งอร่อยจริงว่ะ
คุณลองหนังดิตรงหนังมันอยู่วะ
นี่ส่วนหนังเมื่อคืนนี้นะ ขอลองดูอ่ะ ไอ้เรื่องไก่อร่อยที่ไหน อร่อยมาก
เอ้คุณถือไอ้นี่หน่อย บิด โอ้โหร้อนว่ะ
ร้อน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 โอ้โห
ร้อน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 
มันร้อนกว่าความรู้สึกที่เราเคยได้รับอะ
ไอ้เหี้ยจับไม่ได้เลยมันร้อน
ใช่ป่ะ ไอ้ที่มันร้อนกว่าความรู้สึกที่เราคุ้นมันอะ
โอ้โห
ร้อนแม่งร้อนกว่าปกติ
เป็นเนื้ออร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยมาก แต่แม่งร้อนมาก
ร้อน
เนี่ย มันร้อนมากอะ ปีกไก่ work กว่า
ปีกไก่
อันนี้คือเนื้อข้างในมาเลยถ้าแบบอยากได้รสมันคืออันนี้เลย
นี่แค่แน่ชั่วโมงกว่าๆเองนะ หรือว่าแม่งเวลาขนาดนี้แม่งกำลังดีวะ กูว่าแม่งกำลังดีแล้วนะ
ประมาณชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงเนี่ยไม่เกินเนี้ย
อยู่เลยนะ
ถ้าจะ work กว่านี้
แล้วเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวเราบากเหมือนเดิมสูตรเดิมมันจะเร็วหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้คือสุดท้ายแล้วสำหรับ EP แช่น้ำทะเลนะครับ
ครับโอ้โหสี
พอแล้วได้แล้วสวยมาก
โอ้โหอันนี้ดีว่ะ
โอ้ โหอันนี้ดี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 เลยเอาเลยนะ
วางนี่เลยเหรอ
วางเลยไหมเอาเลยไหม
ได้ เดี๋ยวผมหลบนี่แป๊บนะ เพราะตรงนั้นมันเริ่มเย็นแล้ว
นะ
ไม่ทิ้งอะไรไว้ข้างหลังนะห้ามทิ้งใครไว้ข้างหลังนะ
ไม่นะ ดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่แต่ว่าผมบอกเลยว่า นี่คือสุดๆนะครับ
ผมว่าอุปกรณ์ทอดเรามันไม่ได้ไม่นี่
มัน ไม่ได้เตรียมมามันไม่ได้เตรียมพร้อมมาเราจะชิมเป็นครั้งสุดท้ายพี่
ใช่ ครับโอ้ย <laughs> พูดเป็นลาง
<laughs> คุณอยากกินอะไรก่อนอันนี้
โอ้โหถ้าตอนนี้ต้องกระดูกอะเพราะว่าอย่างอื่นจับไม่ได้เลย
ใช่เพราะ สำหรับคนที่มีความรู้นะครับบอกหน่อยว่าน้ำมันมะพร้าวมันร้อนไวกว่าจริงหรือไม่สุกหมดนะเพราะว่า
ครับ
เราก็ไม่กล้ากินของที่ไม่สุกเหมือนกันนะครับ
อืม สุก
เป๊ะสุกเป๊ะเลยเป๊ะอันนี้
ผมบอกว่าได้ข้าวเหนียว
เป๊ะเลยฮะพี่
โคตรดีโคตรดี ไอ้เหี้ยอันนี้ดีกว่าเมื่อกี้
หรอ
ไม่รู้ทอดแบบใช้ได้เปล่า
หรือว่ามันกำลังได้นี่มันพอดีวะ
ชิ้นในอ่ะกำลังดีเว้ย
เนี่ย
เนื้อนุ่ม
โอ้โห
นุ่มจริง
เฮ้ยดีจริง เฮ้ยอันนี้ดี อย่างที่บอกอะ
กระดูกสวยด้วย ไม่มีเลือดติดอะไรเลย
อันเนี้ย
เหมือนไล่เลือดไปในตัวเลยอ่ะ
เนื้อมันอ่ะพี่ แม่งคุ้มนุ่มมาก
อืม
มันเค็มนัวมันไม่ได้เค็มเกลือ
เออ
มันไม่ได้เค็ม
ไม่เค็มน้ำปลาไม่ได้เค็มอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ มันไม่ได้เค็มอย่างนั้นอ่ะ
สังเกตแล้วหยิบกันไม่หยุดนะ
นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นอูมชิ้นอูม
ชิ้นอูม
ชิ้นอูม ชิ้นอูมครับ
นี่
เดี๋ยวลองกัดชิ้นอูมอูมหน่อย ไปเนาะไม่มีแบบว่าให้หวาดเสียวนะว่าสุกไม่สุกนะ
อืม มันสุกแล้วมันขาวทั่ว ไม่มีอันไหนแดงเหมือนเราทอดปกตินะถ้าเราทอดที่บ้าน
เฮ้ยพี่เนื้ออร่อยมาก มันไม่ได้นุ่มเหมือนเราหมัก นมสดหรือหมักอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ
เออหรือหมักอะไรที่มันหลายๆอันอ่ะ
แล้วมันไม่ได้นุ่มเหมือนเราหมักข้ามคืนที่อะไรอย่างนั้นด้วยนะแต่มันนุ่มแบบ
ใช่
ไอ้ที่นุ่มอ่ะ
เนี่ยหยิบกินอีกแล้วดูดิ
เนี่ยกระดูกหมูมาแรงมากกับปีกไก่แต่ผมให้
อืม
the best คือปีกไก่เล็ก
สุกไว
เนี่ย
ต้องบากๆให้มันเป็นริ้วๆหน่อยมันจะได้สุกง่าย
เนาะ
แต่นี้น่าสุกทั่วนะ
อันนี้หนังมันพี่
อ๋อที่มันย่นมานี่นะ
ไม่ใช่แป้ง ขอลองชิมหนังทีละ MVP
สุดตีน กระดูกแม่งดึงกูกลับไปแล้ว
เดี๋ยวผมขอลองกินส่วนหน้าๆหน่อยนะ
ใช่ปากเปิด ถ้าไก่ช่วงนี้เว้ยคุณต้องงับเข้าตรงเนี้ยเข้าตรงซอกหลืบเนี่ย
ผมกินช่วงนี้เพราะว่าช่วงเนี้ยถ้าไม่อร่อยอ่ะจะไม่อร่อยช่วงนี้
อ่า
ไอ้เหี้ยได้สัตว์อ่ะ โหพี่ได้เลย
เนื้อกับหนังโดนเนี่ย
โดนคุณเล่นเลยเท่านั้น
อือหือ
เนาะ
ผมให้เยอะๆมันโคตรนุ่มเลย
แม่งนุ่มแบบนุ่มมากอ่ะ เนี่ยนุ่มมาก
อืม
โหควัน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 
ชิ้นนี้สู้ปีก
เอาถือว่า
ถือว่าปิดจ็อบ
ปิดจ็อบนะครับที่สำคัญคือตรวจสอบอาหารมาสุกแน่นอน
ครับ
เพราะว่าผมก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
เหลือคนจะกินเลยนะแบคทีเรีย
ครับผมขอบคุณที่ถามถึงมานะครับผมแล้วเดี๋ยวผมว่าเราคงไม่ได้มาแช่อะไรบ่อยๆหรอก
ครับ
จริงๆนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะแช่อะไรละขอบคุณมากนะครับที่ถามไถ่ติดตามกันมาแล้วก็ฝากขอบคุณอีกทีนึงนะครับสำหรับช่องนี้
ครับ
นะครับผมก็ดูกันอย่างเหนียวแน่นแล้วก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวว่ากันนะครับผมไปเดี๋ยวว่ากันไป
ไป